You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know.
ถ้ามีปัญญาชนะก็แบบไม่ต้องสมควร stream อยู่แล้วอะ
ได้เฮียถ้ากู
ขอขอแบบเกมขาดขาดด้วยนะ
ถ้า กูเอาเจ็ดศูนย์เลยเฮียนุกอะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห
โอเคละกัน
ไม่ปากดีหลายทีละไม่ไม่ไม่ถ้าถ้ารอบนี้แพ้กลับไปเล่น
โอเคละกัน
อาร์ วี นะขอร้องอย่ามาวงการนี้เลย Nooker ครับ
ครับ เอาแม่เฮ้ยค้าง
เยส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 สเต็ปว่ะ
รีบเหรอรีบเหรอเขาเขาเข้าไปตรงที่โล่งนะครับไม่ได้ตรงนี้นะครับน้อง ดูดิดูดิรีบเลยอ่ะ
เฮียนุกเล่น
เฮ้ยมันค้างว่ะไอ้เหี้ยมึงแต่ค้างอ่ะ
โอ้อ้างไอ้เฮียนุก
รู้พี่ไหวผมรู้พี่ไหวใจเย็นพี่
เอามาเอาเอาเลยแล้วกัน
สวยพี่สวยเอาเอาไอ้บอลหายนี่พี่สแนปสแนปพี่
กดค้างเลยกดค้างเลย
ไหนพี่ไหวพี่
โอ้ย
อ้าตาย
เออไงล่ะ
ได้
อืม
กูงงได้ขึ้นด้วยเหรอ
เออได้แค่นี้เหรอ
ไอ้เหี้ยหมูนะ
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อนขอพูดกับมันแป๊บนึง
มีปัญญาแค่นี้เหรอวะเพจตั้งแสนสี่มีปัญญาแค่นี้เหรอวะกูงง
อ๋อ
ไป
งงนะ
ไม่แล้วมึงทำไมมึงต้องเหยียดกูเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ได้แค่หลังไอวอมึงอ่ะเก่งจริงก็น้อยวอเลย
ใช่เหรอ
ก็เก่งแค่หลังไอวอเก่งแค่หลังไอวออย่าปากดีครับ
ใช่เหรอ
เออไม่ได้ยินเสียงจริงหรอ
เอาพี่พี่ลงสตรีมเหรอพี่
เออลงแล้วไอ้เงียบก่อน เอฟซีเพิ่งซื้อหูฟังใหม่กู
พี่นะ
กูฟังชัดฟังเสียงอยู่
พี่ พี่นาจาพี่ดูนี่สิพี่ ไรจออะไรจอ เขา
โง่อันเนี้ย
ใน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 หูฟังเขาวะเนี่ย นี่ในในเอาเว้ยเอ้ยเขาใส่เอาเขาใส่ข้างเดียวนี่ว่ะ
ได้
ไม่ไหวว่ะกูตึงว่ะ
ไม่ไม่
แม่งเอ้ยแม่งยิงพี่นุกได้แล้วว่า
เฮ้ยมึง
พี่เขาแอบแดงมาพี่เดี๋ยวผมเล่นให้
โอ้ยยังซื้อของผิดด้วยเฮ้ย
ไอ้นุก
ไม่มีก่อนเลย
นุกนุกมันตายกูไอ้เฮียนุกมันอย่างโง่เลยกูเมื่อกี้เจอกูลำยิงด้วยมีคลิปด้วย
กว่ากว่าจะยิงกูตายวงเกือบหมดแต่กูยิงมันโป้งเดียวล่วง
อ้าวทำไมกูไม่
จบปะจบปะโป้งเดียวล่วงโป้งเดียวล่วงจบปะ
เอ้ยมึงมึงภูมิใจไหมเนี่ยเพิ่งยิงยิงคนไอเนี่ยเพิ่งเพิ่งเริ่มเล่นได้เนี่ย
กูยิง ไม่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 ฟังนะ
เออเพิ่งเล่นมาวันที่สามเนี่ยเออภูมิใจวะ
เออ
กูยิง
เออ
ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอกูไม่กลัวกูไม่ตึงเลยเฮีย
ไม่ ไม่ กูยิงกูยิงป้องเดียวอีพลอยท้องเลยแต่แรกอะ
เอ้ยเอ้ยเขาเกี่ยวเลยด้วยครับทำไมต้องมาด่าครับ
ไม่ได้ด่าครับอันนี้ พลอยมันมีตั้งหลาย
ได้แค่นี้เหรอครับได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตัวแรง
เออเฮียยิงแต่ตัวเฮียสมเพศไว้เฮียไม่มีปัญญายิงหัววะควาย
ตบแต่หลังไอวอสมเพศไว้
อะไรกูปั๊มยาโง่
พวกเราไม่อยากเอาใช่ไหม
ก็ผ่านผ่านผ่านไป
เฮียแต่คน
ปล่อยไม้ มึงรู้จักเปล่า ลุกปากขวามึงบอกคนเปิ้ง ปากขวาพวกเลย
ไอ้ปวดเหี้ยเลยวะ
เฮ้ยเมาส์มันค้างว่ะไอ้เหี้ย
เบื่อไอ้เหี้ยโดนยิงแต่ตัวไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาเหรอวะ
อ้าวทำไม
Two thousand years later.
ใช่อ่ะ
เฮ้ยขัดหัวแล้ว นั่นกูตาย
นี่ปัญญากันนี่ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
ใครไม่
โอ้
ใครเล่นให้มันวะ
เอ้ยอัดอัดคลิปไว้เลยอัดคลิปไว้เลยคนเพิ่งเล่น วี เอส คนเล่นมาเท่าไหร่แล้ว
เออ
สามวันเวียส
เนี่ยเดี๋ยวกูดูแป๊บ
เอ้ยเล่นเล่นสามวันเวียสเล่นเป็นปีได้แค่นี้ครับงง
เออ
ได้ หมดละ
สายพี่สายอันอันนี้คือแพ้ลบเพจใช่ไหมครับพี่
เออแพ้โลเพจแพ้โลเพจ้
โอ ได้เลยแพ้ลบเพจเลย
ก็มาดิ
มึงลบจริงนะนุ๊ก
ก็มาดิก็มาดิ
สายสายพี่เล่นปืนนั้นพี่ พี่ต้องเล่นปืนนั้นนะพี่ยิงผมอ่ะ เอ้ยเขาจะเหลี่ยมมันอ่ะเอ้ยไวเกิน
รีบหรอรีบหรอ
โอ้เหี้ยตัวตัวมืดเลย
เฮ้ยเอ้าเกมหนัก
โอ้แดกเสือกแดกเสือกล่องไม่ยุดเลย ไอ้โง่
เฮ้ย
เอาทำไมไม่ใช้ปุ่มยิงซ้ายอ่ะพี่
เฮ้ยมึงเงียบก่อนได้ไหม คนมีสมาธิคนใช้
เอาเฮ้ย
มึงเหรอวะ
สมาธิไอ้เหี้ย
กูเอาตัวกูยังตั้งค่ามือแตกไม่ถูกเลย
พี่พี่พี่เอ้ยเด็กเทพเด็กเทพเองเองร้องเพลงพี่น้องเองต้องช่วยพี่นุ๊ก
ฮะ
เฮ้ยมึงมึงมึงอย่าอย่าอย่าขอร้องเลย
ปิงกา
ไอ้เหี้ยแว่นจะโดนตีนกูตายไอ้เหี้ยแว่น
หอม ขายเดี๋ยวเลย
ไอ้เหี้ยแว่นจะโดนตีนกูตาย
แม่มึงอะ
ชอบไอ้เหี้ย
แม่ กูตาย
ไว้หัวหัวแตก
อ่ะตายเอ้า
อัดตัวไอ้เหี้ยเต็มตัวเลย
งง
เมื่อกี้มองค้างเมื่อกี้มองค้างกันดิ
ไอ้เหี้ยหนูมาเล่นเองนะเปล่าวะไอ้เหี้ย
พี่พี่ปรับพี่ปรับเป็นยิง
ดูดูกูเพิ่งเล่นสามวันเองมึงอ้างอะไรไม่หยุดเลยอ่ะ
พี่ปรับเป็นยิงขวาดิพี่
เดี๋ยวจบตอนนี้ค่อยปรับปรับไปกูได้รับตอนกูจะโง่เลยตอนเนี้ย
ยิง ยิงไม่ไม่ยิงยิงยิงซ้ายมันหลอนอ่ะ
ยิงขวายังไงวะตั้งไงวะกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เสือกเสือกเสือกเอาคุยกับกู
เออเสือก
ยิงยิงขวามันจะมันจะกดปุ่มเดินด้วย
มึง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 สนุกมากไหมมึงแกล้งคนคนไม่มีปัญญาสู้มึงสนุกมากไหม
อะไร
อะไร
กูกูเนี่ยไม่มีปัญญาสู้เพราะกูเพิ่งเล่นทำไมหรอกูสแต็กกูยังไม่ตั้งค่าเลยทำไม
ได้เดี๋ยวกูเรียกองค์วิญญาณอีโต้ซิงมาละรวมร่างเลย
มันจะกลับมาแล้วไอ้ตัวนี้
ปรับภาพ
กูอยากโดนอีโต้ปาดหัวไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวมึงเจอวิญญาณอีโต้ซิง
อีโต้
นี่ไงเดี๋ยวมึงเจอวิญญาณ ใครพูดวะกูให้นอกจอกูเอาหมดอ่ะ
ถือรอบจอ
สวยพี่สวยพี่สวยสวยพี่
นี่ไงเต็มเม็ดไปดิเหี้ย
ทำได้ เฮ้ยมายาวมายาวก่อนพี่
รีบบอกปั๊มยาครับปั๊มยาครับ
เฮ้ย ได้แค่หลังไอวอได้แค่หลังไอวออย่าอย่าเลยไม่เคยพันเลยในปัญญาเนี่ย
อ๋อครับผมครับผมครับผมโอเคครับพี่คิวเก่งมากเลยครับพี่
ไอ้แป๊บนึงมือมือกูสั่นไอ้เหี้ยมือกูสั่นแอร์มันเย็นไอ้เหี้ย ไอ้นุ๊กไอ้นุ๊กอย่าเพิ่งยิงมือกูมันเย็น นี่มันไม่กล้าหรอก
เฮ้ยรีบเหรอ
ไว้ดอกยิงไม่ตาย เฮ้ยหัวแต่มันไม่ตาย damage bug ไอ้เหี้ยเก๋
ไอ้กูไม่ไวอ่ะโคตรไวอ่ะ
พี่ทำได้พี่นุ๊กไหวได้ เฮ้ย อัดตัว
เออคืออัดตัว
เออเต็มเม็ดเลย
อัดตัวไอ้เหี้ย
กูมีคลิปกูมีคลิปไม่เป็นไรกูมีคลิป
มีคลิปเปล่ามีคลิปเปล่า
มีมีมีเดี๋ยวไปดูในช่องกูละกันแฮชแท็กแฮชแท็กนุกเกอร์ลบเพจ
พี่นุ๊กพี่ไหวพี่ผมรู้พี่ทำได้พี่คิว
Two thousand years later.
กูเล่นแค่แบบยังไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงเลยขนาดนี้ละตอนมึงเล่นบอกกูมึงได้ชื่อกูยังวะ
เฮ้ยพี่คิวพี่คิวพี่ พี่คิว
ไม่ปกติกูเล่นจับจี้กับเมียมึงเตียน
ไม่มีใครถามเลยไม่มีใครถามเลย เจ็บตัวไปเฮ้ยเอ้ยยิงกับตัวกู
มาเล่นสองจอครับวันนี้ทุกคนไอ้อ่า
อะไรสองจอเฮียอะไรกูเล่นจอเดียว
อ่าเต็มเม็ด
ไอ้ไม่จ่ายเย็ดแม่เฮีย
เอ้ยไม่ใจเย็นแน่เฮียไม่ใจเย็นแน่เฮียเฮีย
ไอ้อ้วนถูปากไอ้อ้วนถูปาก
เฮีย
กูตีตุกแตกไอ้เฮีย
แย่ครับ
เออกูไม่ไหวเลยว่ะไอ้เฮียเล่นไม่พิวเลยว่ะ
เฮ้ยบอมบอกบอกพี่เขาตั้งค่าดิน้อง
ปรับปรับใช่
เออพี่พี่พี่เรียกตรงคำว่าหน้าจอดิพี่
หน้าจอแล้วก็เลือกเป็น screen one อะคำว่าหน้าจออะ
หน้าจอเนี่ยหน้าจอ
ด้านขวา
เออนี่แหละเอาอันนี้พี่
แล้วก็หน้าจออ่ะพี่
ไม่ใช่พี่อันนี้ Discord
ครับครับครับ
เริ่มยังไอ้นุ๊กเริ่มยัง
พี่พี่ เออพี่พี่เปลี่ยน
จะดูกูด้วยน้องจะดูกูด้วยกูกลัว
เนี่ยแล้วก็
หน้า
ด้าน
หน้าจอ
จอหน้าจอ
ด้านขวาด้านขวาด้านบน
พี่ขวาขวาข้างบน ไม่ขวาขวาข้างบนข้างบน
บน
อ้าวเดี๋ยวอ๋อ
ที่ไปไปสมัครอ่ะเออใช่ เนี่ยเนี่ย
แล้วก็
แล้วปุ่มปุ่มเอ้า
เฮ้ยดูดิเหี้ยโคตรทุเรศอ่ะ
เอ้า
วงมันมาแล้วนุ๊กวงมันมาแล้วนุ๊กวงมัน
อ๋อโอเคครับ
รูปรูปเมาส์รูปเมาส์ฝั่งซ้ายอะพี่เห็นปะเมาส์ฝั่งซ้ายอะ
มาแล้ว
เออ
นี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่เมาส์เมาส์ฝั่งซ้ายพี่เมาส์ฝั่งซ้ายแบบโปรเจกต์มันบั๊ก
เฮ้ยดูดิโอ้โหโคตรเหลี่ยมโคตรหิวเหี้ยกูแพ้จัดเลยควายดิเหี้ย
มึงลบเพจนะกูบอกเลยกูพูดคำไหนคำนั้น
ไม่ไม่ไม่ได้ถามเลย
ไอ้ไอ้เกมเกมนี้ตั้งค่าไม่นับพี่พี่ต้องไป
เฮ้ยอย่าตอแหลพวกมึงอย่าตอแหลได้ไหม
เออเออ
มึงจะแพ้แล้วมึงอ้างเนี่ยมึงแพ้แล้วมึงอ้างเนี่ย
มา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 ตัวจริงเลยแล้วกันมาตัวจริงเลย เออเออมึงเอาเลยคืออ้วนกูปาก
เอ้ยแต่แต่แต่เมื่อกี้พี่พี่นุ๊กเขาเฉยเฉยแล้วพี่ยิงเขานะพี่พี่ต้องให้เขายิงคืนบ้างดิพี่
เออเออหวั่นหรือเปล่าล่ะเออ
เออ
พี่ต้องพี่ต้องให้สกอร์มันอันเท่ากันดิพี่ยิงเขาไปสองพี่ต้องให้มัน
หวั่นหรือเปล่าล่ะ
เอางี้กูกูให้โอกาสมันสามวิ
เออ
เฮ้ยยังมันลากไม่ขึ้นว่ะ เออขึ้นละ
กูให้โอกาสมาสามวิในการยิงกู หนึ่ง
เฮ้ยมันลากไม่ขึ้นว่ะ
โง่ไง
ปรับบิดดิพี่ปรับบิดดิ
ไปปรับบิดไปปรับ
ไม่รู้ไม่รู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนุกลบเพจจริงนะ
นะครับพี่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 ตั้งไอวอลก่อน
หิวจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่หลังพี่อยู่หลังอยู่หลัง
อะไรกูยิงไม่โดน
อ๋อแหละจัดเลยไอ้เหี้ย
พี่พี่มันมันมันเร็วไหมถ้าเร็วพี่ก็ลดก็ได้นะสามพันผมว่าเร็วเลย
ไม่แกแกเล่นศูนย์จุดสิบเอ็ดเองแกเล่นศูนย์จุดสิบเอ็ดเองไม่เร็วหรอก
เฮ้ยทางนี้อาจจะปรับ
พอดีแหละ
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วพี่คิวไม่ให้เขายิงอ่ะพี่คิวยิงเขาสอง
เนี่ยยืนให้สามวิหนึ่งสองสามเต็ม นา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 ไก่แตกนะมึงดู
หมาไหนเห่าวะ
กูอยากตาย ตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้ปรับสามพันสองหรือว่าพันพันหก
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนุกเดี๋ยวหัวมึงได้โยก
น่าจะพันหกนะผมว่าสามพันสองพี่
ไอ้เหี้ยนุกเดี๋ยวหัวมึงได้โยก
มันเกินแคปเลย
เฮ้ยแต่พี่คืนได้สามพันสองอยู่
ไม่เวลาเลื่อนผมคุมไม่อยู่อะ
คือมันเกินไปแล้วสามพันสอง
เออเวลาเก็บของเก็บของอะไร
นี่ไงหัวแตกไอ้เหี้ย
รีบเหรอ
คุมไม่อยู่
มึงออกมายิงกูเอง
มาขอรีบแล้วกันมามามากูเสร็จแล้วกูมาเสร็จแล้วไม่พูดเยอะไอ้เหี้ยมา
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยแต่พี่ยัง
กู
นุกนุก
น้อยพี่พี่
คอยดูเจ็ดหก
นุกนุกนุกฟังพี่นะไม่พูดเยอะ
ไอ้เหี้ยอะไรเป็นวัณโรคเหรอเป็นวัณโรคเหรอเป็นวัณโรคเหรอ
ติดกูติดคอเปล่า
เออไอ้เหี้ย
ไม่
ไอพี่พี่ต้องแก้แค้นให้พี่ชายเอง
โอ้สภาพไอ้เหี้ยนี่มันยังไม่ถึง
ไอ้ยังไม่แพ้เลยน้องเองใจเย็นดิวะไอ้
เลย
โอเคโอเคโอเค
เออรีบเหรอ
มาเลยมาเลย
พี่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 ต้องซื้อรีเสิร์ชมันด้วยพี่พี่เชื่อผมมันระยะไว้ยิงระยะไกลพี่
รีบเหรอ
เนี่ยพี่พี่ซื้อแล้วเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พี่พี่รีเมาส์พี่หมุนตัวอ้อมอ่ะพี่พี่แบบหมุนหน้าจอ
มาดิตอนนี้กูเล่นรอบรอบสูตรแล้วด้วยมา เล่นตามไอเด็กเทพเลย
คิดว่าเท่ไอ้เหี้ยยิงตัว
คิดว่ามึงเท่หรอมึงอะ คิดว่ามึงเท่หรอ
เฮ้ย
คิดว่ามึงเท่หรอ แค่นั้นพอด่าพอ
เออมึงมึงเต้นแรงมึงเต้นทำไมเนี่ย
อุ้ย เป็นหน้า
อัพตัวดิอัพตัวตัวบิ๊ก
อ้าวไอ้เหี้ยนุกไปไหนแล้วอ่ะ อย่าลืมไป report เพจมันนะครับทุกคน เหี้ยนุกแม่งหายเลยคนดูไอ้เหี้ยนุกแม่งหาย
มึงมึงมึงไอ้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 นี่มึงมากูดิ
ดูไอ้เหี้ยนุกมันหายเลยเหี้ยนุกมันหายเลยเนี่ยมันออกดิไปเลย
เออ
ไม่บอกว่ามันอะ แม่งหายเหี้ยนุกแม่งหนีเลยเดี๋ยวคิวหน้านะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูไอ้ไอ้ดิเทพรายต่อไปนะครับรอดูคลิปเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้สองศูนย์สองเอาแม่งให้หมดดิสอะ
เอ้ยมามาดิเฮ้ยก็มาดิ
เอาแม่งให้หมดดิสอะโอเคครับไปดูคลิปหน้าเลยนะครับ
ตอนตอน ตอนนี้ก็ได้นะพี่ตอนนี้ก็ได้